เห็นแวบๆแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราเอาอะไรมานะครับ วันนี้ เราได้ตัวนี้ครับ 400% วันนี้ผมมาเปิดมาเป็นตัวอย่างให้ลูกค้า1กล่องเช่นเคยนะครับ ก็จะมี8ตัวที่เป็นตัวปกติแล้วก็ Secret 2ตัวนะครับ ด้านหลัง ด้านล่างครับ มันจะมาเป็นกล่องเดียวเลยนะครับ มันก็จะไม่มียกกล่องนะ ถ้าเป็นยกทีเดียวก็จะเป็นยกคาตันเลยนะครับ กล่องก็จะซีลมานะครับ แล้วก็ต้องแกะซีลเนาะ พี่ต้นอยากได้ตัวอะไรลูก นี่ ป้าป่ายไม่ได้ตัวไหนเลยลูก อยากได้จิ้งจอกเหรอ โอเค เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้จิ้งจอกไหม ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ โอ้ กล่องมันใหญ่มากเลยอะ มุมกล้องมองไม่เห็น <laughs> แกะผ่านด้านบนได้เลยนะครับ ผมพยายามแกะอย่างเบามือนะครับ โอเค เผื่อลูกค้าไปซื้อต่อไม่ใช่อะไร เห็นการ์ดไหม โอเค ไม่เห็นการ์ดอยู่ข้างล่างนะครับ มาแล้ว ขอป้าป๋าคำหน่อยสิ โอ้ย อันนี้ขา หัวมันอยู่นี่
ยำ คำด้วย
ต้นคำสิแล้วบอกสิว่า ต้นเห็นอะไร
หูมัน
หูกลมไหม หูเหมือนจิ้งจอกไหม อ่ะไม่เป็นไรเรามาแกะกันเลย ขอให้เป็นจิ้งจอกเนาะใช่ไหม อยากได้จิ้งจอก ป้าป๋าก็ยังไม่เห็นนะครับ อ่ะพี่ต้นจับไว้ลูก อย่าแอบมองก่อนนะ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมนะ 1 2 1 2 3ไดโนเสาร์ อุ้ยตาน้ำ ไดโนเสาร์ตาน้ำ นี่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  นี่มันเป็นตาน้ำ ติ้งดังดิ้งนังดิ้งนัง มันเป็นตาน้ำครับผม โอ้โห ตัวบักเอฟตัวใหญ่มากๆครับ นี่เป็นตาน้ำเห็นไหม นี่ให้ดูอีกรอบ นี่เห็นไหม อุ้ย ตาน้ำมันหายาก ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย
ทุกคนมีทางไปของตัวเอง